เป็นจั่งใดแน่ โธ่ โอ้ เพิ่นมีแนวล็อกนอกอย่างคักเนาะ ป้องกันย้านลมตียามค่ำคืนเนาะ
โดย
นี่พี่น้อง พาพี่พาน้องมาถ่ายเบิ่งห้องน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ลงไปเรียบร้อย ท่อกะเนาะ ท่อระบาย เฮ็ดมาลงปูงปิง มาลงปูงปิงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงเพิ่นขวดเพิ่นล้างหม้ออยู่ทางน้องสร้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย เปิดภาพคลิปออกมาในเวลา 4 โมงเย็นพี่น้องเอ้ย หรือว่า 4 โมงแลง ทางบุญ สาละวันกับลุงจันทร์เดินทางขึ้นมาฮอดบ้านวังควาย หรือว่าบ้านทางน้องสร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ทันฮอดบ้านสะแลวอยู่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ พอดีว่าบุญเนาะ แวะเข้ามาอัปเดตหรือว่าเยี่ยมยามเบิ่งทางน้องสร้อย พร้อมกับห้องน้ำเนาะ ทางพ่อน้องหมีเฮ็ดเรียบร้อยแล้วบ่ หรือว่าจั่งใด สวยงามส่ำใด บ่าวบุญสิพาพี่พาน้องมารับมาชมมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ก่อนอื่นพี่น้อง กราบทักทายเด้อ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน พบเจอกับช่องยูทูบบ่าวบุญ สาละวัน ยามค่อยค่ำลงแลงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องมารับมาชมเนาะ ทางครอบครัวน้องสร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็อัปเดตห้องน้ำเพิ่มเติมให้พี่น้องนะครับได้ชมนำกันเนาะ 4 โมงแลงพี่น้องเอ้ย ลมกะโชยมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ลมหนาว <laughs> สบายดีน้องสร้อย
สบายดี
สบายดี เอาขออนุญาตหนีบไมค์หน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงน้องเพิ่นกะอยากค่อยๆ เป็นจั่งใดช่วงนี้อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
โดย อยู่ดีมีแฮงอยู่
หน้าสีเบ่งๆ เนาะ ตุ้ยขึ้นได้เบิ่งทรงนี่ เห็นบ่
โดย
หมด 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 เหี่ยเข้าตาเด้อฮะ มันแดงช้ำ โอ้ ลมพี่น้องเอ้ย ลมหนาวมาฮอดแล้วจักนี่เนาะ เป็นไงแน่เนาะ ห้องน้ำห้องในเฮา แล้วได้จักมื้อแล้ว
แล้วได้สองสามมื้อละ
สองสามมื้อแล้ว
แม่น
ใช้งานแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่
ยัง เพราะว่ายังบ่มีน้ำ ยังบ่เอาท่อเข้าก็เลยบ่ได้ใช้ ยังบ่ได้ใช้เทื่อ
ยังบ่ได้เอาน้ำเข้า
แม่น
เท่านั้น
แม่น
บ่าวบุญไปใช้งานแล้วเมื่อกี้นี่ เจ้ายังบ่เห็น <laughs> โอ้ย พี่น้องเนาะ เดินทางมาไกลแล้วก็ขอฝากปัสสาวะอยู่ห้องน้ำน้องสร้อยพี่น้องเมื่อกี้นี่ โอ้ เรียบร้อยเนาะ ใช้งานแล้วเมื่อกี้นี่ ก่อนเจ้าของอีก <laughs> ใช้พาไปเบิ่งไปชมนะเบิ่งฮะ ห้องน้ำห้องในพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดแน่ โธ่ โอ้เพิ่นมีแนวล็อกนอกอย่างคักเนาะ ป้องกันย่านลมตียามค่ำคืนเนาะ
โดย
นี่พี่น้องพาพี่พาน้องมาถ่ายเบิ่งห้องน้ำก่อนนะพี่น้องเด้อ ห้องน้ำน้องซอยเนาะ ความกว้างความยาวพี่น้องเอ้ยเนาะกว้าง เมตรเอ้ย2 เมตร 50แล้วก็คูณ3เมตรพี่น้องเอ้ยเนาะ เรียบร้อยเนาะ อ๋อสวยงาม นี่พี่น้องเอ้ยป้าเหลี่ยมเนาะ
<laughs>
เจ้าย่างระมัดระวังหน่อยได้
โดย
เตะสะดุดหัวใส่เหลี่ยมนี่ โอ้ยเกือบแหย่เป็นพายไปได้พี่น้องแล้วเราจับเหลี่ยมงามมาเลยนี่เนาะ นี่ ขออนุญาตเบิ่งผลงานของพ่อน้องมีก่อนพี่น้องเลย โอ้คักๆพี่น้องเลยพี่เนาะ ลงไป เรียบร้อยทอกะเนาะ หอระบาย งามงามงาม สูงเฮ็ดตังยังเลยพี่น้องเลยใหญ่เนาะห้องน้ำเพิ่น ยังแต่เราถ้าเราน้ำเข้าเนาะ
แม่น
เด็กกระทังอ่ะเวลาน้ำเบิดกะถอเอาถังตัวนั้นมาเด้อ
แม่น
มาอาบ
ยังบ่มีท่อก็เลยบ่ได้เอาเข้าเทื่อ
ยังบ่มีท่อ
แม่น
ต้อง ต่อท่อมาอีกแล้วเนาะ
โดย
ห่างจากใดกับบ่ไกลพี่น้องประมาณ เกือบ 10 เมตรเนาะวันนี้
โดย
มื้อแลงก็ มาอาบน้ำใส่งานเลยมื้อแลงก็แต่ละมื้อจะอาบน้ำอย่างนี้บ่
แม่น
พอดีแล้วนี่มันเขาฮอดยามหนาวแหละ เนาะอาบน้ำพอได้
โดย
มีที่กำบังลมแน่ก็คือห้องน้ำนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ดีแต่แล้ว ก่อนหน้าหนาวพอดี
โดย <laughs>
เป็นไดเนาะทางตู้แม่ไปทางใดล่ะ
แม่เพิ่นไปเลี้ยงควายมื้อนี้
แม่ไปเลี้ยงควาย
แม่น
ทางห้องน้ำนี่บ่บุญกระจายข้าว สร้างมันไปเรียบร้อยแล้ว
โดย
บ่บุญโอนให้เพิ่นตั้งแต่ 2-3 มื้อขึ้นหลังเนาะ
โดย
จำนวน6 ล้านพี่น้องเนาะค่าสร้างห้องน้ำ แห่งนี้6 ล้านกีบก็ประมาณ 8,000 ปลาย เนาะเกือบ 9,000 พุ่นแหละพี่น้องเงินชั่วโมงนี้ก็ได้ ทางอ้ายเด้
อ้ายเพิ่นอยู่ในเรือน
อ้ายอยู่ในเฮือน
โดย
บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกทางไหนบ่ช่วงนี้
บ่ <laughs> เราจักไปเฮ็ดเวียกหยังมื้อนี้บ่รู้ ถามแล้วก็บ่บอก
บ่
ไปหนยางบ่บ่รู้บ่ถาม
อ้าวคือบ่ถามกันอ้ายน้องอยู่นำกันก็ถามกันตัว
บ่มื้อนี้เราใจบ่ดีก็เลยบ่กล้าถาม <laughs>
อ้าวใจบ่ดี ว่าซั่นเนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ย ปิดไฟก่อน ไปซะพวกนี้ไป
โดย
มันแดด ก็ที่เรียบร้อยเนาะทั้ง ถ่ายทำให้ทั้งพี่เลิศ สุพรรณนะครับไปชมเนาะ ป้าเลิศ ใจดีพี่น้องเลยเนาะ ได้สร้างเฮือนน้องเบียงแล้ว เรียบร้อยเป็นหลังแล้วก็ให้ทางวุ้นมาสืบต่อห้องน้ำน้องสอย ก็เรียบร้อยแล้วห้องน้ำน้องสอยค่ะเนาะ ถือว่าเสร็จสิ้น ไปโดยดี มาแรงลองใส่งานมึงเด้อ
โดย
<laughs> ได้ยังกินแรงมื้อนี้
กะบ่มีหยังกิน
ผมยังกินอีกแล้ว
โดย พ่อบ่ได้ไปหาหน่อไม้มื้อนี้
บ่ได้ไปหาหน่อไม้
แม่น
สิกินหยังซะมื้อแลง
ก็บ่รู้
โอ้ยน่ากินสิกิน ที่มือให้มีแห้งบ่
<laughs>
ฮะ
กะหาเก็บผักเก็บกับต้มกิน
เก็บผักกินหญ้าต้มกินพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อเราก็ได้
แม่น
ขนาดบุญบ่ได้มีกินในกินมื้อหนึ่งนี่อยู่บ่ได้แล้วข้อย
<laughs>
ต้องหาแล้วข้อยเนาะ อันนี้เพิ่นก็โอ้ข้าวน้ำซ้ำปลายังอยู่บ่
ยังเครื่องสอบ
อืม
มันใกล้สิเบิดแล้ว <laughs> เพราะอ้ายมาเขากินข้าวหลาย
อืม อืมอามากินข้าวหลาย
<laughs> โดย
เป็นจั่งใดทั้งอ้ายก็อยู่ดีมีแรงบ่คือว่าเจ็บออดแอดคือกันนั่นก็ได้
ก็อยู่ดีมีแรงแล้วตอนนี้บ่ได้เป็นหยังแล้ว
อืม มารอบนี้ก็น้องซอยก็หน้าตาสดชื่นสดใสขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
บ่แม่นมีความรักแล้วบ่จักเนาะ
บ่
เออ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ เสร็จสิ้นไปด้วยดีห้องน้ำก็บล็อกก็ยังเหลืออยู่เนาะแห่ก็เพิ่นต้องสั่งเป็นหลังเนาะเป็นหลังรถถ้าว่าสั่งน้อยๆบ่มาส่งพี่น้องก็ยังเหลือหลายอยู่แห่ก็ได้ เฮาสิซื้อมาหยิบมาย่อยเพิ่นบ่ได้ขายบัดนี้ทางนี้บ่คือทางสะหวันนะเขตเซโน เฮ็ดอีกจักสองห้องน้ำก็ยังได้อีกเนาะ
<laughs>
แห่สั่งมาพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดมันเหลือละบาดนี้เนาะ ฝากน้องซอยไว้ก่อนเนาะ หรือว่ามีแนวอื่นเฮ็ดก็ให้น้องซอยเฮ็ดโลดเนาะ
โดย
เพื่อจะก่อเรือนก่อสร้างเทตารางตะลุมตารางเนาะ
ก็มีแต่สิตักเอามา ใส่แถวนี้เพราะว่ายามฝนแล้วมันเป็นขี้ตม
ตักใส่ได้
ใส่แถวเดินนี่แหละ
มองทางย่างไปเรือนครัวนี่บ่
แม่น
อืม พี่น้องเอ้ย ยังบ่เคยเข้าไปถ่ายไปหยังเลยบ่
แม่นมีแต่เข้าเบิ่งซื่อๆเพราะว่าสิเข้าแต่ว่ามันบ่มีน้ำก็ย่างก่อน น้องว่าสิล้างมื้อนี้แต่ว่าบ่ได้ซื้อท่อมา
อืม นี่ล้างห้องน้ำก่อนจั่งใช้งาน
แม่นเพราะว่าปูนมันหลาย
เอาให้อ้ายเจ้าออกไปซื้อก็ได้ท่อนี่เนาะมันบ่ได้แพงดอก
โดย
เม็ดหนึ่ง30-40 พัน บ่ฮอดแสนดอกเนาะมาใส่
แม่เพิ่นว่าสิเฮ็ดท่อเอาฝังดิน
ท่อฝังดินไปบ่
แม่นคันว่าสิซื้อท่อแบบนี้ก็ย้านงูควายเหยียบแล้วก็มันแตกอีก
อืม เดินท่อฝังดินเข้าไปเนาะ
แม่น แต่ว่าตอนนี้มันจำเป็นก็เลยต้องถือท่อแบบนี้ก่อน
ให้ทั้งอ้ายและเฮ็ดเราเฮ็ดเป็นอยู่บ่ต่อท่อต่อหยังกันนะ
แล้วก็เฮ็ดได้อยู่
รถไถเจ้าก็ใช้ได้อยู่บ่ตาราง
ก็ใช้ว่าอยากได้แล้ว มันสิเพไปแล้ว น้ำมันเข้าในท่อควัน
เพื่อนชานเรากับพี่น้องเลยเนาะ หลายผู้หลายคนก็จมฮอดคิดฮอดน้องสอยอยู่พี่น้องเลยเนาะ วันนี้ก็มาถ่ายให้ FC เบิ่งกันเด้อเนาะ แล้วก็พออัปเดตของน้ำใหม่ เข้าไปใส่งานแล้วเด้อ
โดย
เห็นน้องสอยส่งหาวุ่นโอ้ย ห้องน้ำแล้วเด้ออ้ายเด้อว่าใส่งานได้เลยบ่ใส่โดนแล้วถ่ายไปซั่งว่ะ <laughs> ใส่รอดถ่ายอุ้มมาเปิดก่อนว่า
<laughs>
<laughs> เปิดให้แล้วเด้อเมื่อกี้นี่
โดย
<laughs> โอ้ยพี่น้องปวด ถ่ายเบาเนาะเลยเขาไปเรียบร้อยแล้ว คือเห็นทาง สายเจาะ เพิ่นมาทางน้ำอยู่บ้านเจ้าเฮ้ยฮู้อยู่บ่
ก็บ่ได้ฮู้แต่ว่าคนแถวบ้านเพิ่นฮู้
เขามาทางน้ำเจาะน้ำบ่
แม่น
ทางไหน
ก็บ่ฮู้คือกันแถวนาบ่อแถวหยังนั่นแหละ
คือว่าข้อยโทรถามทาง ผู้เจาะน้ำบาดาลพี่น้องบ่บุญถามโทรถามว่าสิให้ไป เจาะน้ำอยู่บ้านสะแลวบ้านน้องแซ่หั้นแหละเนาะโทรถามเพิ่นว่าเพิ่นเข้ามาเจาะน้ำบ้านวังควาย พอฮู้บ่
ก็บ่ฮู้เพราะว่าก็เห็นอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ถามผู้ใหญ่เพิ่น
เห็นรถเข้ามาอยู่บ่
แม่น
มันก็บ่ได้กว้างปานใดติบ้านของควายก็ฮอดจนนี้บ่
อยู่ขาต้นไม้ใหญ่ยับไปพุ่นนิดนึงก็แล้ว ลงไปพุ่นก็มีแต่บริษัท
ถ้าเรามาเจาะก็น่าจะได้ยินเสียงรถแล้วเนาะ
แม่น
บุญสิไปถามเรื่องอันนั้นพี่น้องเรื่อง เจาะน้ำบาดาลให้น้องแซ่เพิ่น อยู่บ้านสะแลวบุญสิไปหรือบ่ มามื้อนี้ก็บ่ได้ซื้อหยังมาฝากซ้ำ เนาะ
โดย
เดี๋ยวออกไปซื้อตลาดตะลี่อยู่บ่แต่ละมื้อก็
ก็บ่ได้ไปช่วงนี้
บ่ได้ไป
แม่น <laughs>
อยู่กินได้ไดซะแต่ละมื้อน่ะบำรุงอยู่บ่กินอาหารอยู่บ่
ก็ บำรุงอยู่มีแต่ออกไปนาบ่อแล้วก็แล้วบ่ได้ออกไปนาบ่อบ่ได้ออกไปเซโปนนะ
ไปซื้อมื้อนี้กันหน่อยก็มากินเนาะ
แม่น
พี่น้องก็ชีวิตของน้องเพิ่นก็อยู่ประจำแต่ละมื้อแบบนี้หั้นแหละเนาะ บางมื้อก็ไปเลี้ยงควายบางมื้อก็บ่ได้ไป เนาะ
แม่นมื้อนี้เราบ่ได้เลี้ยงแม่เพิ่นเลี้ยงมื้อนี้ น้องเลี้ยงหลายมื้อแล้วเมื่อยเพราะว่าช่วงนี้ควายมันฮอดหน้าหนาวแล้วมันบ่อยู่นะ มันไปตลอด
คือยามนี่เขาปล่อยเลยเนาะควายเนาะ
ยังยามนี้เพอข้าวน้ำยังบ่แล้วนะ
อืม
ก็ต้องเลี้ยงก่อน ยังอีก 2-3 เดือนพู้น
อืมอืม อืมเอาบ่แม่นรถเจาะน้ำบ่รถบ่
บ่แม่นรถขนส่ง
เออ เขาใกล้สิได้เกี่ยวแล้วบ่
ก็ ยัง
ยังอยู่
แม่นหาก็เริ่มออก
อืม เอาเกี่ยวข้าวฮ้อนยังเกี่ยวข้าวแล้วไปเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
โดยเพราะว่าดำนำหลังหมู่หมู่แล้วบ่แล้วแล้วก็ยังมาดำของตัวเอง
อ่า อืม อืมโอเคพี่น้องเนาะ น้ำนี่เจ้าใช้ได้แน่เนาะไอ้เนาะ
แม่น
ทางได้จักปีล่ะ
ได้หลายปีตั้งแต่น้องน้อยๆยังบ่รู้จักอิหยังพู้น
อ่า แต่แค่พออยู่พุ่นเนาะ
แม่น
อืม พอดีพี่น้องตั้งห้องน้ำอยู่นี่ก็เหมาะอยู่พี่น้องอะเนาะน้ำมัน
โดย
ระบายออกคลองเลย ระบายลงคลองเลย ก็โอเคอยู่ เออ เออโอเคซะเนาะ พอน้องมีเพิ่นอยู่อยู่บ่
บ่จึงว่าบ่เห็นมื้อนี้
อืม
ไปเวียกบ่
อืม
แต่ละมื้อบ่เห็นเลาอยู่เรือนเห็นแต่ยามเช้าแล้วก็ตอนแลง
ไปงานตลอดเนาะ
แม่น
ทางอ้ายเจ้าก็ยังบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกหยังเลยเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นบ่ได้ไปไส
อืม อ๋อพี่น้องก็ถือว่าเสร็จภาระหน้าที่ของว่าบุญแล้วบาดนี้เนาะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องนะครับไปชมเนาะทางพี่เลิศสุพรรณเพิ่น ปาเลิศสุพรรณจากฝั่งไทยเนาะก็ได้สำเร็จเรียบร้อยเนาะมาอัปเดตคลิปนี้ อาจจะอีกหลายมื้ออยู่สิก็ได้เข้ามาหาบัดนี้เด้อ
โดย
บางเทื่อมีทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้เข้ามามีเป็นสะพานบุญให้บุญสิเข้ามาเนาะ
โดย
ก็ดูแลสุขภาพตัวเองเด้อ
โดย
รักษาสุขภาพตัวเองแล้วเนาะเบิ่งแยงตัวเองให้ดีที่สุดเนาะบ่ให้ปล่อยตัวเองให้ละเลยได้เด้อ
<chuckles>
จ่อยเรื่องอีกบ่ได้ได้เนาะ
<chuckles> ก็บ่ได้อยากหัวเลยดอก
สิฮักคนอื่นก็ต้องฮักตัวเองไว้ก่อนเนาะ
โดย
คิดเห็นตัวเองไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เอาซะเนาะสุดท้ายนี่ก็พี่มาทางพี่ก่อนเนาะให้ทาง
โดย
น้องสร้อยไปขอบุญคุณทางปาเลิศก่อนเนาะ ปาเลิศสุพรรณ เพิ่นก็มีน้ำจิ้มใจเนาะสงสารน้องสร้อยบ่มีห้องน้ำใช้เป็นสาวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอาบน้ำยังค่ำคืนก็ เนาะเรื่องไฟเรื่องฟืนนี่ยังบ่ได้ต่อมาบ่
ยัง
เออต้องต่อไฟมาเด้อ
โดย
บอกทางหายซ้ายเจ้าเนาะ ต่อฟืนต่อไฟเข้ามา
โดย
ใส่งานพี่น้องเลยเนาะ เอาซะเนาะก่อนสุดท้ายท้ายสุดนี่ผมสิเดินทางไปทางอื่นให้ทางน้องสร้อยขอบคุณทางปลาเลิศสุพรรณแน่ที่เพิ่นมีน้ำจิ้มใจซอยของน้องน้ำเจ้าเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
โดย
ฝากขอบคุณขอบคุณเด้อลุงพ่อเลิศที่มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือน้อง ขอให้พ่อเลิศมีสุขภาพแข็งแรง เข้มแข็งอายุยาวมั่นยืน ขอให้ สุขภาพ
โดย
<laughs> น้องก็เว้าบ่เป็น ขอให้พ่อเพิ่น โอ้ย
ให้อยู่ดีมีแห้งเนาะเข้มแข็ง
อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้เฮ็ดเวียกงานหยังก็ขอให้ราบให้รื่น ขอให้เจริญก้าวหน้า ขอบใจหลายๆเด้อ
โดย
น้องก็บ่เป็นเว้าได้
โดยบ่เป็นหยังเนาะเฮียนเว้าเอาเด้อ
โดย
<laughs>
เพราะว่าบ่เคยแบบขอบคุญขอบคุณไผนะ
อืม
เคยอยู่แต่ว่าบ่เก่งปานใดหั้น
อืม พี่น้องเอ้ยเนาะจังได๋ก็บุญก็ดีใจเนาะเจ้าได้ระบาดนี้เนาะ
โดย
ทางบุญก็บ่แม่นสิหวังหยังจากชุมเจ้าดอกหวังให้เจ้าแบบว่าสุขภาพ เนาะเรือนซานสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ แบบมีความสุขในครอบในครัวเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เนาะเบิ่งอ้ายเบิ่งน้องแต่ละมื้อหั้นแหละเนาะ
โดย
ทำนี้ก็โอเคแล้วเนาะ
โดย
มาสอบนี้เจ้าก็หน้าตาสดใสเนาะบ่คือตะกี้เนาะตะกี้นี่คือคนสิล้มนี่เนาะ
โดย <laughs> แต่กี้เดี๋ยวบ่มีแรงอิหยังเลย
ย่างไปคือสิล้มนี่พี่น้องเอ้ย มาบัดนี้ใครแน่แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ไปซักข้าวห่มข้าวเงาบัดนี้เนาะ มื้อแลงก็บ่มีหยังกินซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เงินที่บ่บุญให้ตะกี้ก็ยังอยู่บ่
ก็ยังอยู่
ฮะ
ยัง
ยังเท่าใด
พอได้ใช้อยู่
ก็พอได้ใช้อยู่
โดย
ที่ว่าทางพ่อบุญทงให้ตะกี้ก็ยังอยู่บ่
โดย
เงิน2 ล้านปลายให้แต่ก่อนเนาะ
โดย
พอได้ใช้อยู่เนาะ
โดย
เอาไว้ซื้อ ยามจำเป็นเนาะ
โดย
หรือว่า ข้าวน้ำสามปลาเนาะ ข้าวเบิด ถ้าเบิดนี่ก็ต้องไปซื้อใหม่บ่เขา
แม่น
เขาเฮ็ดนาแต่ละปีนี่ยังได้กุ้มจักเดือน จักสอบได้แต่ละปีเฮ็ดนา
ได้ประมาณ10บางปี ฝนบ่ดีก็10ปลาย บางปีก็10บางปีก็ฮอด20ปลาย
อืม
21 22ประมาณนั้นแหละ
อืม ก็มีแต่เก็บเงินส่วนเอาไว้เด้อ
โดย
เอาไว้ซื้อ ไข่เนาะบำรุง <laughs> ไปซะเนาะอาวุธเดินทางก่อนเด้อมื้อหน้ามื้อในสิมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ
โดย โดย
มีหยังก็ ทักหาบุญก็ได้เนาะส่งหา
ห้องน้ำใหม่นะ
ฮะ
เปิดสดได้บ่
ทดลองบ่ เปิดแล้วเมื่อกี้นี่
โอ้
ยังแต่น้ำบ่ได้มีเด้
ย เอาว่าสิมาเปิดสดอยู่
หักตักอยู่นี่น้ำนี่ เพิ่นยังทะเลาอันนี้เข้าไปในซ้ำ
อันเอาสายนี่ต่อใช่ไหมบ่เลย
แม่นเพิ่นยังซื้อท่อมาอยู่
โอ้ยขอสเปรย์ซิงช่องแน่
<laughs> <laughs> นี่แหละพี่น้องเขามาก็พอได้แวะห้องน้ำห้องใน ห้องน้ำห้องในเรียบร้อยแล้ว เอาซะเนาะ โอเคเนาะบ๊ายบายพอกันคลิปหน้าเนาะเทื่อหน้ามาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ
โดย โดยว่า โดย
อยู่ดีมีแฮงอย่าลืมไอบอกเด้อ
โดย
ก่อนสิฮักไผฮักตัวเองให้ดีให้หลายๆ เนาะ
โดย
ดูแลตัวเองให้มันดีที่สุด เนาะ น้ำมือเจ้าก็17 ปีเห็นบ่
แม่น
น้ำมือก็เป็นสาวขึ้นแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดขี้ไล่ขี้เลบ่ได้เด้ผู้บ่าวบ่มักได้ <laughs> ยังมีผู้บ่าวแล้วบ่
บ่
ยังบ่มีบ่
แม่น
ยังโสดอยู่พี่น้องเอ้ย เอาแต่ได้กะ สู้ๆกับชีวิตเนาะ
โดย
สอกหา งานทำแล้วบาดนี้เด้อ
แม่น
อยู่ตลาดอยู่เฮือนก็บ่มีเงินบ่มีงานบ่มีเงินนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ขึ้นคำว่าหาเงินก็ต้องออกไปหาดิ้นรนหาเอา <laughs> โดย
ก็ว่าสิไปอยู่
ไปหาอยู่ไส
อยู่เวียงจันทน์
อยู่เวียง
โดย
ไปเฮ็ดเวียกหยังอยู่เวียง
ไปเป็นแม่บ้าน
แม่บ้าน
โดย
อยู่แม่บ้านแบบอยู่ในเฮือนคนบ่
แม่น
โดยเอา
อนามัยเรือนให้เขาเจ้า
โดย เอาไปเบิ่งก็เบิ่งสู้ๆเบิ่งดูแลตัวเองนำแน่เนาะ
โดย
โดย <laughs> แล้วก็โอกาสหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ลาก่อนเนาะ
โดย โดยสบายดี
สบายดี โดยมาเขาไม่แน่ ไปซะพี่น้องกันเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมาอัปเดต เนาะห้องน้ำน้องสร้อยเป็นที่เรียบร้อยใช้งานได้ เรียบร้อยบัดนี้เนาะมื้อแลงเขาไปอาบแล้วเด้อ
ดินก็ยังเดืออยู่เนาะ
แม่นเหลือหลายพี่น้องเอ้ย แห่ทราย เพราะ
ต้อมไว้เด้อลูกหลานเด้อ
ตอมๆโฮมไว้เพื่อมีโอกาส ข้างหน้าเราได้ใช้ ไปซะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บุญกะสิได้ขอจบคลิป ลงเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุญขอบคุณทางป้าเลิศสุพรรณหลายๆเด้อเนาะมาเฮ็ดห้องน้ำให้กับน้องสร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้ออ้ายเด้อเนาะขอให้ป้าเลิศเนาะหรือว่าพี่เลิศขอให้อยู่ดีมีแฮง เบิดในครอบในครัวค้าขายง่ายมือเด้อพี่เด้อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะ คลิปนี้ไปก่อนเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคน สบายดีสบายดีพี่น้องเด้อ พอกันอยู่บ้านซะแล้วต่อพี่น้องเนาะ